ดราม่าแม่ค้าปลาหมึกย่างหนึ่งไม้ไม่ขาย ชาวเน็ตลั่นแล้วจะตั้งราคาไว้ทำไม ด้านแม่ค้าออกมายอมรับผิดและขอโทษแล้วครับ ประกาศต่อไปจะติดป้ายไม้เดียวไม่ย่าง กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาจนได้ครับ เมื่อมีสาวคนหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิปที่เธอไปเที่ยวชะอำและเธอเนี่ยได้ไปเดินงานฟู้ดแฟร์ของชะอำโดยบังเอิญครับ ซึ่งเธอได้ไปเจอร้านขายปลาหมึกไข่ เธอบอกว่ามันน่ากินมากไม้ละ สิบห้า บาท เธอเลยเดินเข้าไปบอกแม่ค้าบอกว่าเอาหนึ่งไม้จิ้มน้ำจิ้มเลย แต่กลับเจอแม่ค้าพูดกลับมาบอกว่าไม้หนึ่งไม่ย่าง มันยังไม่สุกต้องย่างใหม่ค่ะ พร้อมกับบอกว่าสองไม้สามไม้ก็ได้ แต่ถ้าไม้หนึ่งไม่ย่างเนาะ เธอเลยบอกว่างั้นเอาสองไม้ก็ได้ ซึ่งเมื่อเธอได้กินเธอบอกว่าอืมอร่อย หลังจากที่เธอได้โพสต์คลิปออกไป ได้มีชาวเน็ตเข้ามาพูดถึงประเด็นที่แม่ค้าไม่ขายปลาหมึกย่างหากซื้อหนึ่งไม้ ประกอบเรื่องของน้ำเสียงของแม่ค้าที่พูดออกไป ฟังดูเหมือนจะเวียงเวียงอยู่หน่อยๆด้วยนะครับ จึงได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายจนกลายเป็นประเด็นดราม่า บางคนบอกงงทำไมไม้เดียวไม่ขาย บางคนก็บอกว่าคำว่าไม้หนึ่งไม่ย่างเนาะนี่คือ บางคนบอกว่าความจริงไม่มีขั้นต่ำนะ สงสารน้องเลย บางคนบอกแล้วจะตั้งราคาหนึ่งไม้เอาไว้ทำไม ทำไมไม่ตั้งราคาเป็นเซตเลย บางคนก็บอกว่าแม่ค้าคงคิดว่าไม้เดียวต้องจุดแก๊สไม่คุ้มหรือเปล่า บางคนบอกว่าไม่น่าล่ะปลาหมึกถึงเต็มถาด บางคนบอกพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์เลยเนาะ บางคนก็บอกว่าเจ๊ไม่ได้เหวี่ยงลูกค้าเลยจ้า แต่ลูกค้าเนี่ยกระเด็นเกือบตกทะเล บางคนบอกไม่ย่างไม่ว่า แต่น้ำเสียงเนี่ยคือเกินเบอร์เกินไป และบางคนก็ถึงกับบอกว่าเลิกเที่ยวชะอำ ทางด้านของแม่ค้าปลาหมึกล่าสุดครับได้ออกมาชี้แจงผ่านทางข่าวสดออนไลน์ถึงประเด็นดราม่านี้แล้วครับ โดยเธอยอมรับผิดครับที่ไม่ได้แจ้งลูกค้าว่าไม้เดียวไม่ได้ย่าง รวมไปถึงเรื่องของการพูดกิริยามารยาทที่ทำไม่ค่อยดีใส่ลูกค้า ตรงนั้นเธอบอกว่าเธอยอมรับผิดและขอโทษ จะปรับปรุงตัวให้ดีกว่านี้ครับ แต่ว่าการที่ทางลูกค้าได้ถ่ายรูปเธอพร้อมกับไลฟ์สด และไม่ได้ขออนุญาตเธอด้วยนะครับ เธอบอกว่าปกติเนี่ยเวลามีลูกค้ามาขอรีวิวมาขอถ่ายรูปจะขออนุญาตเธอทุกครั้ง แต่ลูกค้าคนนี้ไม่ได้ขออนุญาตแล้วเอาเธอไปแขวนทำให้เธอเนี่ยเสียหาย พูดว่าไม้เดียว สิบห้า บาทพี่เขาไม่ย่างให้ แล้วเอารูปเธอไปขึ้นโดยที่ไม่ได้เบลอหน้า ถามว่าแบบนี้เธอควรจะต้องทำอย่างไร ส่วนเรื่องของไม้เดียวไม่ย่างเนี่ยทางด้านของแม่ค้าบอกว่าเธอก็มีต้นทุนอยู่เหมือนกัน มันไม่คุ้มที่จะจุดเตา แต่ถ้าเป็นไม้ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ เนี่ยเธอจะย่างให้ ยอมรับครับว่าคนที่มาคอมเมนต์เนี่ยมีทั้งคนที่เข้าใจและก็ไม่เข้าใจ ต่อไปจะติดป้าย สิบห้า บาทไม้เดียวไม่ย่าง